Really good.
ทำไม
ยัง eat ไป อยากส่งอะไรส่งมาส่งมา เผ็ดเผ็ดงั้นเผ็ดเผ็ด
<laughs>
eat and tomorrow พูพู die good
Very good detox.
อืมอืมอ่ะ ส่งมาเลย eat detox
อืม
ก็เพื่อนๆ ใครอยากส่งกับข้าวมาให้ฮาจองเนาะ you uh F C want send uh food thank you
อ๋ อ
every food ก็
Mm-hmm, mm-hmm.
เอ่อ F C you don't forgot คุณส่งกับข้าวเข้ามาแล้วก็ใส่ยาถ่ายมานิดหน่อยแล้วกันหรือเออนะมันจะได้พรุ่งนี้แบบ eat และ tomorrow ห้องน้ำ all day all night อ่ะ โอเค อืม
ห้องน้ำ all day all night เข้าใจ
อืมอืมอืม
Today no Hangnam.
Only ห้องน้ำ
แบบ
only ห้องน้ำ all day.
food อะไรก็ได้ แบบ eat แล้ว tomorrow ห้องน้ำ all day all night โอเค
โอเคโอเคอีกก็ได้
อืม
ห้องน้ำ all day all night โอเคใช่ไหม
อืม โอเค
วันนี้สวยค่ะ
I hate filter
No fit only P O only P
คงขิงแวร์
Kong King
O ค่ะ
in front cafe.
ไม่เข้าใจ
อ๋อ Today my mom live yeah
Yeah.
Yeah.
อืม
<laughs>
นี่กินข้าวยัง
네. 네. Today
ไอ้ไอ้ you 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 remember ไหม
อะไรคะ
in in black box อะที่เรียว not strong same baby อะ you remember
Same baby.
yeah you remember you you say with yeah
<laughs> 네.
yeah ที่เรียวพันมีแบบ full full punch and เรียว
음. It likes baby.
เออ same baby อะ
Not full punch.
โอ้
That's that's slow punch. Full punch.
no not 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 slow not slow not slow
This little punch.
not slow not slow not slow
Baby punch? It likes baby?
yeah you how how many you remember ไหม I think เรา two hundred one hundred two hundred
two hundred อะไรคะ
แบบว่า
จริงๆ many.
จริง and not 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 slow I I have slow ด้วย have slow ด้วย have slow ด้วย but he
<sighs> Why every day, every guy,
เออ
I'm strong, I'm most <laughs> every time I, I'm strong, I'm strong.
I'm strong.
I'm more stronger, I'm more stronger.
yeah อ้าว
You baby punch, you baby punch.
food snake
Snake?
snake food
I think I'm strong ที่สุดค่ะทุกคน
Oh, snake food. You're not strong. You're really Hajang really weak.
I, <laughs> I'm really strong.
Like baby.
아우, 진짜. 꽁킹?
Kong King.
ฮะทั้งคู่นะ
아,
One.
One,
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุณคิงคุณคิงดูกัน
two, three.
เห็นอ่านอะไรผ่านๆ เอฟ ซี เอฟ ซี ฮาจองจะส่ง
อ่า
อะไรคะ
อ่า for อันนี้ป่ะ challenge challenge ยกดีคะป่ะคะ
เออ เออ
แว
อะอะไรคะ
ยกติยกติกา
อะไรนะคะพี่แน็ก
คือยกติกา
ชา
ตื่นตื่น
ชาลีนี่พูดอะไรคะอาจจะไม่เข้าใจ
พี่แน็กพูดอะไรกัน
ฮาจง only เข้าใจห้องน้ำ all day all night
นี่ไงพูดมาแล้ว
ใช่ไหม no filter
โอ้โห
พูดจะมาแล้ว
เรายังจะกินอันนี้กันอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
네?
Charlie, Charlie, no filter, no filter.
아 진짜 난 필수 없다고.
<laughs> No filter.
พี่แน็กเล่นโรลเลอร์เบลด
กุ้งกิ้ง
คะ
ไม่เราเราจะ
กุ้งกิ้ง
คะ
กินก่อนหรือว่า
No,
ทีเดียวเล่นโรลเลอร์เบลดไหมคะ
no, no filter, no filter. โอ้โห
จะกินก่อน
สวย
สวยมาก
หรือว่าอะไร
เล่นก่อนเพราะว่ามันยังไม่มันยังมันยังไม่ละลาย
No filter สวยมาก
มาเร็วมาเล่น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  มาเล่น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 
No filter หล่อมาก โอ้โห Dang
You ต้อง you will say เนี่ย เกิด
เกิด
มา
มา
ไม่
เกิดมาไม่
เคย
เคย
พบ
พบ
เคย
เคย
เห็น
เห็น
ไฟทำเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่ พบ เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่เคยพบไม่เห็น
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
Yes you again โอ้โห
เกิดมาไม่เคยพบ
you ต้องโอ้โหก่อน โอ้โหก่อน you see ชาลีหลอกก่อนเฮ้ย
I say โอ้โห
เวนชาลีหลอก
โอเคโอ้โหเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
Yes.
Oh. <laughs> What's what does it mean? English.
พี่ก็บอก
Charlie, Charlie, Charlie เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
ฮะ
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ใช่
ไม่ต้องกินนะพี่ว่าอะไรแล้วนะพี่ว่านะ
ไม่เข้าใจใช่
เราเรากินนี่กันดีกว่า
เจ็ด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 
เกิด
อ่า
teacher
today practice guitar one hour
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
No, four hour.
What does it mean?
คุณขิง three hour three hour for one day.
Good king, what's that mean?
อะไรคะ
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
Mm-hmm.
Bird ไม่เคย see ไม่เคย meet
ไม่เคย
ใช่ ไม่เคย
Never, never.
Never in my life. It mean never in my life, not see.
Seen never in my life.
ไม่เคยเห็น never see.
Oh, like this man so handsome. Never seen him in my whole life.
Yeah, แบบ the first time อะคือแบบ
Oh.
the first time โอ้
<laughs>
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นแบบว่า amazing first time แบบ
โอ้โห
<laughs> first time my life อะแบบ in life อะแบบ
โอ้โห
โอ้โห so แบบ surprise เกิดมาไม่เคยพบไม่เคย
โอ้
Every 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 คนอะไรนะเข้ามา
เห็น every คนอะไร
F every คน
everyone
everyone พวกเราอ่ะ พวกเราอย่างนี้เลยอะไร
together
กดไม่ไม่กดเพชร
together we together สู้ๆ everything สู้ๆสู้
together
สู้ๆ
fighting
ๆสู้ๆไป
fighting
you very good good friend good best friend good very good friend
really เก่งมาก
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เล่น เล่นโรลเลอร์เบดกันทุกคน
เราละเป็ด
อ่ะแล้วเราจะไม่กินก่อนเนาะ
Your phone dying.
หรือจะเล่นก่อน
Yeah. My phone is dying now. Why you off my filter, 진짜? And then look 조금 better.
No, 진짜 look at look at
아 니, 피 우 only 피우 가.
same. No. No, same, same. No, it has filter. It has filter. Look, look. See?
No filter, 아 니.
Yeah. Yeah, look, look. My forehead really clear.
No clear. <laughs> 봐봐. 아니, 아니. <laughs> Not my style. 아니, big eyes, no. My ow ค่ะ
Could my man could that could him.
อะไรอะอ่าอ่าอ่า
What?
อ่า
Oh, I don't want this stick.
อันนี้ My finger broke อ่ะ
It's too big. 잠깐만, 아니, 아니 big or 아니 bigger than.
Um this bigger นิดหน่อย
This,
one
아,
yeah, it's bigger than that.
side.
okay.
<laughs> You just want because it has break.
Because this is really, really big now.
<laughs> No, you just want because this one have break. Yours don't have break. <laughs>
No, I'm super professional, so I don't care.
มันดึงยังไงนะพี่แน็กอ๋อนี่เหรอ
Okay. Don't care. Don't don't complain.
But if you want to
No, no, my my,
change,
no, my day. It's okay, my day, my day,
please tell me.
ก็ว่าไม่ตอบ เก๊กหล่ออยู่ โอ้
my day.
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมคะ หมอ tighter ไหม
네
tighter
but ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ที่สุด
อันนี้
แคนอันนี้ inside
อินไส้ อินไส้เข้าไปเลยอาจอง
네
help me หน่อย my my finger
네, how?
เออ
broken ตอนนี้
아 니 야.
อืม and then นี่อ้าว no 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 อันนี้ อันนี้ อันนี้
ผมรอกินข้าวเดี๋ยวนะครับ แม่ไร่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมโอ้นอนน้อยแล้วไปกัดปากบนร้อนหน่อยเจ็บคอ
아, 아니. 맞아.
นี่เป็นยืมยืมตัวนี้ได้ไหมคะ
แต่ว่าหนูว่า
กำลังจะผอมอยู่แล้วกำลังจะผอมอยู่แล้ว
ได้ไหมคะ
No ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ได้ฮะ
네
อันนี้โอเค
กำลังจะผอมอยู่แล้ว
อันนี้
อย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าแหละคงจะมีแต่เพลงนี่แหละอยู่กันไปยาวๆแบบเท่าที่อยู่ได้เข้าใจป่ะ
inside นี่นี่นี่
อืม
โอเค
ใครคนดีเราก็อยู่ด้วยกัน
คนเดียว
ใครคนเลวเราก็อยู่ด้วยกันอืมรักนะ เอฟ ซี อืม
นี่ here ใช่ไหม
ใช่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 
อืมแสงมันจ้าตา
โอเค
โอเค
จริงๆ
อ๋อ
สวัสดีครับสารพระภูมิ
เอียงแม่ดูดิ
อยากให้คอมเมนต์
아 핸드
สารพระภูมิจะล้มอยู่แล้ว
Teacher มามีโอ้ไม่ใช่
มามี่
How do I get up?
มา
เอ๊ะฝั่งนี้ว่ะ
อยู่ บง
ฮะ
เฮ้ยเราเราเราแช่ของกินไว้ตรงไหนเนี่ย
Why you laugh?
เอ้ยพี่ไปให้อาหารงูกันไว้
จริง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 
Why you laugh?
กินด้วยกินด้วยอุ้ย
How I get up?
comedian I think you comedian.
แป๊บนึงนะพุงขิงมันแน่นไปปะ
บอกครับบอก
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
บอก
มันไม่แน่นไปใช่ไหมแป๊บนึงนะ
<laughs> Real brother, you wait here, okay?
มันไม่ เคยเห็นใคร
มือม่วง
Okay, how do I get up?
หน้าตาดี
ทุกคนหงขิงมือม่วง
ขนาดนี
You wait here just.
้
ถ้าคงขิงมือม่วงข้างก็ขาม่วง
ทำใจไม่ได้สักที เห็นแว็บแรกก็ใจละลา
Teacher, 어,
ย
teacher long play.
มันยังม่วงอยู่เลย
โอ้โหน่ากลัวมากฟางโดนใครเตะมาวะ
Teacher ค่ะ อันนี้
พี่แน็ก
เอ่อยังไงคะ
อืม
อันนี้
หยอกนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ ขาขาก็พิการนิ้วก็ซน
Oh, look at
อืม
look at you
ชีวิต
อ๋อ
you knocked down the house.
อ๋อของกิน teacher ขอบคุณ
Yeah, it's like
พูด
ค่ะ
เอียงเลย
จริงฉันไม่เคยเห็นใคร
ของกินเก่งจริง ทุกอย่างค่ะจริงๆทุกคน
หน้าตาและผมแล้วหล่อขนาดนี้
นี่
นี่
โอ้
ใช่ไหม
นี่
สงสัยเป็นเพราะฟ้าประทานให้เขา
แป๊บนึง
เกิดมา
sit
เพลง เพลงน่าจะแบบนานมากๆ
sit down first
What?
เลยนะ เพราะหนูไม่เคย ได้ยินเลย
They should be inside of
หนูเกิดหรือยัง
I'm
yeah no no no
ยัง
ยัง
correct way sit down
เฟิร์สนะพาไปยุงก่อนดิป่าเอาเอาไปให้น้องมันจับหน่อย
อะไรครับ
ไม่ตัวตัวมึงนั่นแหละแขนน่ะของขิงจับสบายสบาย
ได้ครับพี่
ให้ให้แบบน้องให้น้องเป็นคนจับเองอ่ะ ของขิงก็จับไหล่มันดิจับแบบว่าให้ให้แบบเออเป็นคนจับเองจับ
จับไหล่จับไหล่
ใครน้อง
มือเดียวพอให้มันเหมือนให้มันเหมือนเหมือนจับเป็นอ่ะแล้วลองฝึกเดินดู เอออ่าเฟิร์สปล่อยได้แล้ว เออ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลี้ยวกลับมาเลย
ไม่ต้องคิดอะไรสมมติ ก้าวไปข้างหน้า อะไรอ่ะ เย้
ระวังระวังระวังตูดลงเอานั้นลงทำไม
เอาอะไรลงอ่ะ
ตูดลง
แกหนูจะเอาหน้าลง
อืม
เดี๋ยวนะ
จับแน่นๆเลยมันมีหูหิ้วอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยืนยืนอ่าเดินไปเดินไปมันมี
โอ้
save ตูดอยู่อย่าเอาส่วนอื่นลง
เอ๊ะ
เออ ไป
โอ้โหเข้าไปถึงนู่นเลย
อ่ะปล่อย ปล่อย relax ถ้าล้มเอาตูดลง สบายขึ้นใช่ไหม นี่แล้วลงใส่เปนอนแล้วก็นอนหลับเลย อ่ะเก่งตัวดีๆเลี้ยวกลับมาเลย มีอะไรตูดลงนะมีอะไรตูดลงใช่ไปไปเลย ไปตูดลงตูดลง เป็นไง ข้อมือลง แล้วไปเอาข้อมือลงทำไม เอ้ย เวลาถ้าถ้าล้มลงไม่ใช่ ยืนยืน ล้มล้มไปแล้วก็เอาเอาตรงนี้ลงนั่งลงกับพื้นเอาเอาศอกลงกับพื้น
นะ
เนี่ยนะเขาทำมา
นอนลงเลยใช่ไหม
ไม่นอนจะหูฟาด
อ๋ออยู่สั่งแล้วใช่ปะ โอเค สั่งไปแล้วสั่งไปตั้งแต่ตอนไหน
สวัสดีครับ น้องๆไลฟ์กันอยู่นะ
โอเค
น้องๆไลฟ์ไลฟ์กันอยู่ ไป ปล่อยปล่อยเลย ลองดู จริงจำไว้เวลาล้มตูดลงแล้วก็ไอ้นั่นลงอ่ะลองนั่งลงช้าเลยนั่งลงแล้วก็ต่อลงถูกต้องอย่าไปเอาคือมือเนี่ยเขาทำที่ดัดมา
เอาก้นลง
เพื่อให้การศอกไม่ใช่ให้เอานิ้วลงนึกออกไหม
เมื่อกี้หนู ป้างลงเลย
เออพอปิดปุ๊บแต่ไอ้ตูดเนี่ยคือดีมาก จะได้แบบว่าใช้ได้ดี
พี่พี่พี่มีวิธีต้องป้องกันไม่ตกน้ำก็คือ ล้มเลย ดีกว่าตกน้ำ ทุกคน คือ คนอื่นเขาไปสองรอบแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้เอามือลง
One.
วางเจ็บไหม
กุ้งกิ้ง
Yeah, hit my hip.
เนี่ย
ทำไมไม่ตกค่ะไม่มา
ทำไมไม่มา
เหนื่อยจริง
Ow.
ต้อง safety safety because accident จริงๆ broken
ๆเหนื่อย
ไม่สนุก if broken one month ไม่สนุก
เหนื่อย
hand เนี่ยเราทำนี่มาให้มีตรงเนี้ยคุณคิงตรงนี้นะกระดูกตรงนี้ไว้เพื่อที่ว่าลงก็เอามันวางลง นึกออกไหม
นี่
เออนี่อันนี้ be accident and เอา finger
อ๋
no have นี่
อ อืม
and have อันนี้แหละ สบายสบาย
อืม โอเค
โอเค
พร้อม
พร้อม go
You go, why you go?
ฟัง
Why you go back?
ไหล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  โย่
ลูกค้าลูกค้า เดี๋ยว
One time.
อะไรวันแทนนี่คุณพิงแคน
เห็นอยู่เนาะ
น้องฝากจอตรงนั้นหน่อย ฝากตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมคะ
พี่หนิงเดี๋ยวให้พี่หนิงเป็นคนดูเดี๋ยวผมไปคุยงานก่อน เดี๋ยวคุยงานเสร็จมากินข้าวด้วยนะพี่ ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สมึงเนี่ยอ่ะหน้าที่มึง
ได้พี่
สวัสดีครับก่อนด้วยครับ
สวัสดีครับ
ตัวขึ้นเป็นเด็กดีครับ
ขึ้นเป็นเด็กดีครับ
ไม่มึงอะตัวขึ้นเป็นเด็กดีครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเว้ย you you have safety นะ คือ
ขี้หมา
คือคือจับให้มันใจไปเลยคือถ้าถ้าอยากเร็วก็เล่นไถข้างกำแพงก็ได้แต่ว่ามันของเยอะ
พี่หนิงกล้องหลังได้นะคะ พี่หนิงกล้องหลังเป็นไหม
ปรับสิ
โอเค เย้
ดูดิกำลังจะผอมอยู่แล้วของกินมาเต็มอีกแล้ว อืมอ่ะเอาไปดูเลย อันนี้เอากับแม่ก่อน โอเค
โอ้โห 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 โอ้โหเจ็บมาก
ทุกคนฟัง
What is your name?
อันนี้หัว I'm Charlie.
Yo.
What is your name?
하정.
하정.
Hajang.
아,
Yeah.
You remember?
Where?
You are pinning.
Who?
You fall?
She's who?
Oh, there's real.
She is your sister.
Real. Come in.
My sister.
Yeah.
That's real. Real.
Real brother. Real brother so slim now.
Yeah. Young.
Time. โอ้โห
โอ้โห
Let's go.
Who are you? Who are you?
ฮะ
Who are you? What's your name?
Who are you? ฉันชื่ออะไร
Yeah.
Who are you?
Who are you?
What is your name?
My name is อะไรอ่ะ
อะไรอะ Her name's what? อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ I I want stay with my ex ขอยืมเลยค่ะ
Let's go.
Every.